สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอรจะพามาเก็บพริกนะคะ พริกสุกแล้ว วันนี้คุณสามีตัดหญ้า แอปเปิลกำลังสุกดกดกผุดข้างในหล่นถิ่มหมดแล้วพี่น้อง มาเก็บพริกดีกว่าค่ะ สุกแล้วนะคะ มื้อนี้อากาศร้อนเด้จ้าพี่น้องจ๋า อากาศร้อนได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสององศาจ้ะ เดือนกันยา อุ้ย เดือนกันยาถือว่าโอเคนะคะ เก็บมันนี่ถึงกิโลป่ะเนาะ แล้วมันเก็บมันก่อนร้อยแดงก่อนจ้ะเก็บแต่ลูกแดงๆนะคะ หน่วยสวยเด้จ้ะ หน่วยงามเด้ค่ะ บักพริก เริ่มหนาวแล้วนะคะ ตัวนี้ใหญ่ไปหดน้ำเก็บเอาหมด ตำพริกเขียวก็ได้ ตัวนี้สุกเกือบหมดแล้วพี่น้อง ตัวนี้เก็บเกือบหมดแล้ว เกือบสุกหมดแล้ว เบิ่งหัวงอกจะอ่อนพี่น้อง เต็ม งอกเบิดแล้วจ้ะ บรรยากาศดีดีจ้ะมื้อนี้ บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ ยี่สิบสององศาจ้ะ เดือนกันยา ไปเก็บทางหน้าบ้านพี่น้อง เก็บทางหลังบ้านแล้วไปเก็บทางหน้าบ้านนะคะ ทางหน้าบ้านนะคะ อันนี้สุกยังไม่เยอะนะคะ ปลูกมาปลูกดอกไม้ใส่พี่น้อง ปลูกดอกไม้ใส่ปลาบักพริก นี่ ยังสุกไม่เยอะ ย้อนเก็บไปใส่ส้มตำน้ำ เก็บไปใส่ส้มตำหลายเทื่อแล้ว อันที่มันสุกๆ เนี่ย นี่ยังไม่สุก จ้ะ ปลาบักพริกหน่อยยะอ่อน สนิทกับสเก็บแล้ว ไม่ได้หดน้ำเริ่มเหี่ยวเลยพี่น้อง อันนี้มึงเนี่ย อันนี้ทั้งหน้าบ้าน อันนี้อยู่ทั้งหน้าบ้านนะคะ น้อยๆนี่ ดกอยู่ตัวนี้ ดกอยู่ ดกได้กินดูค่ะ มีประมาณสามสิบกว่าต้นพี่น้อง เก็บไปได้ประมาณกิโลนึงแหละ นี่มันสุกนี่ตัวนี้สูงสูง ตัวนี้ดกมากๆเลยนะคะพี่น้องจ๋า เบิ่งเบิ่งตัวนี้พี่น้องดูว่าดกนี่มันสีขึ้นฟ้านี่พริกสีฟ้านี่อันนี้เป็นเหี่ยวตายนี่พี่น้องมันเป็นอย่างมันหนาวมันเป็นอย่างมันโหลกเก็บไปเหี่ยวเลยบ่มันเหี่ยวนี่มันตายเลยพี่น้อง นี่ เป็นอย่างบุญ อันนี้พริกฝรั่งแล้วก็เผ็ดเผ็ดแบบนี้อันนี้ม้วนไหนจ้ะลองชิมมาเผ็ดบ่อันนี้พริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยงอ้วนๆโดกพี่น้องแล้วมันเป็นสานี่ไปถูกเริ่มตายแล้วน้ำคืนไปถูกหัวหายจ้ะน้องมาหาย เริ่มตายเลยไม่แข็งตัวเด็กตายไม่ได้ตัวมันเองโอ้ยตัวไม่แข็งพี่น้องไม่แข็งนี่นี่ไม่แข็งต่อมันเหี่ยวใส่ก็ตายพริกกันกันแข็งมันเหี่ยวใส่แล้วพอยายตายมันตายไม่แข็งเหี่ยวใส่เอง ต้นนี้ก็เหลืองหมดแล้วเนี่ยต้นเหลืองหมดแล้วเนี่ยแต่มันสุกดีมันตายมันแข็งเหี่ยวใส่ไม่แข็งมันเหี่ยวใส่ ต้นนี้ก็โดกไปพี่น้องมันนอนติดดินอยู่นี่ มันเขียวอยู่ให้สุก อันนี้ก็ดูกันนี่ มันนอนติดดินอันนี้ต้นใหญ่อยากกินได้ส้มตำเลยต้น
นี่จ้า เก็บได้แค่นี้แหละ ได้เกือบครึ่งกิโลอยู่เด้พี่น้องนี่ ประมาณห้าขีดแล้วมั้งนี่ โอ้ยเก็บเบิดนี่ก็จะได้เกือบสองกิโลอยู่ ขอบคุณนะคะ